ถ้าคุณโดนไล่ออกจากบริษัทของตัวเอง คุณจะรู้สึกยังไงครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ และนี่ก็เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบ แล้วนะครับ ที่เรามาพูดคุยกันครับ ยังพูดคุยกันถึงเรื่องของบริษัท Twitter นะครับ ปัจจุบันแปดบรรทัดครึ่งมี Twitter แล้วนะครับ จะสามารถโพสต์ภาพนะฮะ เอาเรื่องราวรอบตัวที่เป็นเรื่องนวัตกรรมมาเล่าให้ฟังแบบสั้นๆได้นะครับ ก็ฝากติดตามแปดบรรทัดครึ่ง Twitter ด้วยนะครับ เข้า Twitter แล้ว search หาแปดบรรทัดครึ่งครับ เรื่องราวของบริษัท Twitter เนี่ย ถ้าไม่พูดเรื่องนี้ก็คงจะจะจะถือว่าไม่ครบนะฮะ เพราะบริษัท Twitter เนี่ยมีที่มาที่ไปของ leadership team ที่น่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังนะ แต่ทีนี้ผมย้อนกลับไปก่อนครับว่าถ้าเรานึกถึงองค์กรองค์กรหรือคนคนหนึ่งที่เป็นระดับตำนานเลยนะฮะที่โดนไล่ออกจากบริษัทตัวเอง คุณนึกถึงใครครับ หลายๆท่านที่ติดตามจะพอทราบนะฮะว่าเราจะนึกถึง Steve Jobs ครับ Steve Jobs เนี่ยคนหลายๆคนเนี่ยนึกถึงตอนเขาเป็น ซี อี โอ บริษัท Apple นะแต่จริงๆ Steve Jobs เนี่ยจริงๆเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Apple กับ Steve Wozniak นะฮะทำคอมพิวเตอร์เครื่องแรกเลยนะ Personal Computer เครื่องแรกของโลกนะที่เป็น Personal Computer จริงๆเป็นฮาร์ดแวร์เท่ๆเนี่ยทำขึ้นมาครับแล้ววันหนึ่ง Steve Jobs โดนเขาไปจ้างจอห์นสกูลี่มาจอห์นสกูลี่ตอนนั้นเนี่ยมาจากบริษัทเป๊ปซี่นะฮะก็มาจอห์นสกูลี่เนี่ยมาเพื่อที่จะช่วยให้องค์กรเนี่ยมันโตขึ้นนะแต่สุดท้ายแล้วจับพลัดจับผลูนะฮะบอร์ดของบริษัทของ Apple เลือกจอห์นสกูลี่เป็น ซี อี โอ แล้วก็ไล่ Steve Jobs ออกครับเพราะ Steve Jobs ตอนนั้นคงทำตัวนิสัยแย่นะฮะก็ Steve Jobs ก็โดนไล่ออกจากบริษัทของตัวเอง ที่น่าสนใจคือเขาก็ระหกระเหินครับไปทำหลายๆอย่างนะฮะไปทำอะไรครับไปทำบริษัทชื่อ Next นะฮะซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีนะฮะไปทำบริษัทที่ชื่อว่าอะไรครับ Pixar นะครับ Pixar นี่น่าสนใจคือ Steve Jobs เนี่ยไปซื้อบริษัท Pixar มาจากใครครับจาก George Lucas ครับ George Lucas ที่ทำหนังเรื่อง Star Wars เนี่ยฮะ George Lucas เนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีแผนกที่ชื่อว่า Pixar นะครับอ่าแผนกเนี้ยเป็นแผนกที่ทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กราฟิกนะฮะเป็นหนังคอมพิวเตอร์กราฟิกก็จอร์จลูคัสตอนนั้นต้องการเงินพอดีก็เลยขายให้ Steve Jobs ไปในราคา ห้า ล้านเหรียญนะครับ Steve Jobs เชื่อในเรื่องนี้มากเชื่อเรื่องคนที่ Pixar มากนะฮะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้คือ creativity dot inc นะฮะเขียนโดย Ed Catmull เดี๋ยวหลังจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า Pixar ทำงานยังไงแต่ว่าสุดท้าย Steve Jobs ก็ลงไปเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัท Pixar แล้วก็สร้างฝันให้เป็นจริงครับทำหนังชื่อว่า Toy Story นะฮะทั้งชื่อ เอ่อ The Bug's Life นะหนังดังๆมากมายออกมาจากที่เป็นคอมพิวเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุดท้าย valuation นะครับ valuation ของบริษัท Pixar เนี่ยจากที่จ็อบซื้อมา ห้า ล้านเหรียญนะฮะโตขึ้นไปถึง เจ็ดพัน ล้านเหรียญ เจ็ดพัน ล้านเหรียญนะครับ อันนี้คือ Steve Jobs นะแล้วสุดท้าย Steve Jobs ก็ได้กลับมาเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Apple นะอันนี้คือเรื่องราวของบริษัท Apple ทำไมถึงเล่าเรื่องนี้ เพราะว่าจริงๆแล้ว ลองนึกภาพเนี่ยคนที่เขาโดนไล่ออกจากบริษัทตัวเองไปแล้วได้กลับมา กลับมาแล้วก็ไปสร้าง success ต่างๆ แล้วกลับมาในองค์กรเนี่ยมันจะมีสักกี่คนถูกไหมฮะ Steve Jobs เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แต่ก็จะบอกว่าบริษัท Twitter เนี่ยมีเรื่องราวเหล่านี้อยู่สนุกมากนะฮะ Twitter เนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าตอนปี สองพันแปด เนี่ยจะเป็น Biz Stone คนเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ แล้วก็แจ็คดอร์ซี่ที่เป็น engineer นะครับในการที่สร้าง Twitter เนี่ยมาด้วยกัน จับพลัดจับผลูครับ เช่นเดียวกันครับ ปี สองพันแปด ครับ ปี สองพันแปด แจ็คดอร์ซี่ที่เป็น ซี อี โอ โดนบอร์ดไล่ออกครับ บอกว่าทำงานไม่ดี แบบเป็น engineer จ๋าเกินไปนะฮะทำให้พวก engineer แพลตฟอร์มด้านหลังนี่มันไม่ดีนะฮะ ก็ไล่ออกครับ ไปเอาคนคนนึงที่ชื่อว่าอีแวนนะฮะอีแวนมา อีแวนเนี่ยก็มาก็เป็นเพื่อนๆกันเนี่ยแหละฮะมาก็คงจะมีทะเลาะกันมองหน้ากันไม่ติดบ้างไม่เป็นไร แจ็คดอร์ซี่ที่น่าสนใจคือแจ็คดอร์ซี่นะครับโดนไล่ออกไปแล้วไปตั้งบริษัทบริษัทหนึ่งครับ บริษัทนั้นมีชื่อว่า Square ครับ หลายๆท่านที่อยู่ในวงการเทคโนโลยีจะรู้ว่า Square เนี่ยก็คือ เป็นทำก็ทำเป็นคือก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆนะฮะที่ เอาไปเสียบตูดกับกับโทรศัพท์มือถือแล้วทำให้สามารถรูด credit card ได้นะครับเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆ ซึ่งเทคโนโลยีนี่คือ Amazing มากว่าไฟจากมือถือเนี่ยมันหล่อเลี้ยงไอตัวแถบแม่เหล็กที่ทำให้สามารถรูด credit card ได้ ทำให้ เอส เอส เอ็ม อี ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะรับการ์ดได้ครับไอพวกเครื่อง อี ดี ซี นี่คือตายไปเลยนะฮะและนี่คือแจ็คดอร์ซี่นะครับ เขาไป ก่อตั้งบริษัท Square นะฮะจากก่อตั้งบริษัท Twitter แล้วไปก่อตั้งบริษัท Square นะฮะซึ่งประสบความสำเร็จมากมายนะฮะ ค้างไว้ตรงนี้ก่อน คนที่ชื่อ Evan นะฮะเช่นเดียวกันครับมาทำมา run บริษัท Twitter นะครับ run ไป run มาครับปี สองพันสิบ ครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับบอร์ดไล่ Evan ออกครับ ไล่ออกไป เพราะว่าทำงานไม่ดีครับ อันนี้คือสิ่งที่ที่เขียนไว้ในหนังสือนะฮะติดนั่นติดนี่นะครับ จะเอา ซี โอ โอ ขึ้นมาแทนนะครับ อีแวนโดนไล่ออกไปเสร็จปุ๊บ ไปตั้งบริษัทบริษัทหนึ่งครับ เขาเชื่อในเรื่องการเล่าเรื่องมาก ไปตั้งบริษัทบล็อกครับ เขียนบล็อกนะฮะบริษัทนั้นมีชื่อว่า Medium ฮะหลายๆท่านรู้ว่า Medium เนี่ยตอนนี้เป็นบล็อกอันดับต้นๆของโลกนะใครที่อยากจะเขียนบล็อกเนี่ยเข้า Medium นะครับ เหมือนเข้าไอเดียจาก Twitter เนี่ยไปทำให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึง ก็กลายเป็นบล็อกบล็อกเว็บไซต์ที่คนเข้าไปเขียนบล็อกเยอะที่สุดในโลกนะฮะ อีแวนโดนไล่ออกจาก Twitter ไปตั้งบริษัท Medium ครับสองปี สองพันสิบ แล้วก็ประสบความสำเร็จมากมายนะฮะ แล้วก็ในปีถัดๆมาครับ แจ็คดอร์ซี่ฮะแจ็คดอร์ซี่ได้เชิญกลับมาเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Twitter ครับ น่าสนใจไหมฮะ คล้ายๆเรื่องของ Steve Jobs ไหมฮะ แจ็คดอร์ซี่เนี่ยคือโดนไล่ออกไปจาก Twitter นะครับ แล้วก็ตัวเองก็ไปสร้างบริษัท Square เติบโตมากกลายเป็นเซเลบในวงการนะครับ เป็น innovator ตัวจริงเลยนะฮะ แล้วสุดท้ายก็กลับมากลับมาเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Twitter ครับแจ็คดอร์ซี่นะคนคนนี้เนี่ยถ้าเราไป search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นคนที่ Amazing มากๆนะครับเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีคอนเทนต์แล้วก็มีวิธีการทำงานที่น่าสนใจอยู่หลาย ๆ เรื่องด้วยกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยจะกลับมาเล่าให้ฟัง แต่ผมอยากจะเล่าภาพรวมให้ฟังว่าจริง ๆ แล้ว คนคนหนึ่งเนี่ยที่โดนไล่ออกจากบริษัทตัวเองนะฮะอย่าง Steve Jobs เนี่ยโดนไล่ออกจาก Apple แล้วก็ ไปก่อตั้งบริษัทนะฮะ Next แล้วก็ Pixar นะครับให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็กลับมาได้ที่บริษัท Apple เนี่ยพลังใจมันต้องมีแค่ไหนนะฮะเพราะนั้นเรื่องของความล้มเหลวเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันมันจะขึ้นกับว่าคุณเป็น entrepreneur หรือเปล่า คุณมีวิญญาณผู้ประกอบการหรือเปล่า ความผิดหวังมีแน่นอนนะครับ เรื่องราวของ Steve Jobs เนี่ยที่ผิดหวังไปแล้วเป๋ไปเยอะมากเลยนะฮะ แต่เขาก็กลับมาได้นะครับ แจ็คดอร์ซี่นะฮะ คนไม่ค่อยรู้จักนะครับ แต่ว่า เนี่ยฮะ โดนไล่ออกจากบริษัทที่ตัวเองสร้างขึ้นมากับมือเลยฮะ สร้างขึ้นมาจากวันที่เขาทำ hackathon กับ Bitstone นะฮะ ทำ hackathon สร้างบริษัทเป็นไอเดียสร้างบริษัทนี้ตัวเองขึ้นมานะครับ จับพลัดจับผลูครับด้วยวิธีการทางการเงินนะครับด้วย shareholder ต่างๆครับ ไม่พอใจนะครับว่าเป็น engineer บริหารงานไม่เป็น โดนไล่ออกนะครับ ไปทำบริษัทชื่อ Square นะ ออกมาทำบริษัทชื่อ Square ฮะ ซึ่งเป็น innovation ระดับโลกเลยนะฮะ อันนี้อยากขอย้ำอยากให้ทุกคนลองไป search ดูนะครับ มัน Amazing มากนะไอ้ Square ไอ้ไอ้สี่เหลี่ยมๆที่เป็นทำให้รูดรูดบัตรได้เนี่ยมันมันเปลี่ยนโลกมากๆเลยนะฮะ แล้วสุดท้าย ทำสำเร็จเสร็จปุ๊บ เช่นเดียวกันฮะ บอร์ดของ Twitter ก็ชวนเขากลับไปเป็น ซี อี โอ ครับแจ็คดอร์ซี่นะครับ และอีกคนหนึ่งก็คืออีแวนนะฮะ โดนไล่ออกไปครับ พลังใจมันยังอยู่ครับ ก็เลยไปตั้งบริษัทอีกอันหนึ่งชื่อ Medium นะเป็นบล็อกระดับโลกนะครับ ผมก็อยากจะชวนคิดนะครับ ว่าเวลาเรา พูดว่าเวลาเราเจอปัญหาในการทำงานเนี่ยทุกวันนะฮะพนักงานทุกๆท่านเนี่ย คือเวลาเราเจอเราผิดหวังกับเรื่องอะไรสักอย่างแล้วเราทำอะไรแล้วมันไม่เป็นอย่างที่หวังเนี่ย พลังใจของเราในการที่ฟื้นฟูตัวเองกลับมาเนี่ยมันมีอยู่แค่ไหนนะเพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ย มันไม่มีใครจะมาเขาเรียกว่า ฟื้นฟื้นฟูตัวเราเองมากกว่าทัศนคติของตัวเราเองนะครับ ถ้าเราเป็นพนักงานกินเงินเดือนทั่วไปเนี่ยเราก็จะโวยวายครับว่าเออทำไมเป็นอย่างนั้นฉันอยากจะโปรโมทไงถูกไหมฉันอยากจะได้รับ recognition คือเรารู้สึกว่าพลังของเรามันอยู่กับคนอื่น มันอยู่กับหัวหน้าเรามันอยู่กับผู้บริหารที่เขาเป็นคนบอกว่าเราเป็นคนดีหรือคนไม่ดี เราเก่งเราไม่เก่ง แต่นั่นน่ะมันคือ trap นะฮะของพนักงานประจำคือเราชอบคิดว่าคุณค่าของเราเนี่ยคนอื่นเป็นคนตีค่า ซึ่งอาจจะถูกต้องหรือผิดไม่รู้ในองค์กรแต่ในวัฒนธรรม พนักงานเงินเดือนเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะครับช่วงชิงกัน แต่ว่าในเชิงของวิญญาณผู้ประกอบการเนี่ยถ้าเรามีมันสักหน่อยนะ คุณค่าของคนเนี่ยในการก้าวข้ามอุปสรรคเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเองนะไม่ว่าจะโดน นึกภาพว่าคนคนหนึ่งโดนไล่ออกจากบริษัทที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเนี่ยมันคงจะโดนเข้าใจผิด มันคงจะมีความ suffer ความโกรธแค้นมากมาย แต่ถ้าคุณก้าวข้ามมันได้เนี่ย ก้าวคุณก็อาจจะสร้างตำนานได้ครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง Steve Jobs หรือแจ็คดอร์ซี่หรือว่าเอแวนที่ที่กล่าวไปนะ เรื่องราวของ Twitter เนี่ยเดี๋ยวครั้งต่อไปจะเป็นตอนสุดท้ายนะ วันนี้เวลาหมดแล้ว มีเรื่องน่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่อยากจะเล่าให้ฟัง ฝาก subscribe แปดบรรทัดครึ่ง podcast และติดตามใน Twitter ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับแปดบรรทัดครึ่ง podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณครับ สวัสดีครับ